สวัสดีคนโสดชาวราศีธนูนะคะ เป็นยังไงบ้างในช่วงระยะนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ คนโสดจะมีใครมาชอบมาจีบหรือเปล่า แล้วก็ท่านที่สถานะไม่ชัดเจนด้วยนะคะ อาจจะเพิ่งจีบกันชอบกันนะคะ มาดูซิว่าคุณและเขานั้นจะมีการที่จะได้ชัดเจน จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงการตกลงเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ ในช่วงระยะนี้นั่นเองสำหรับชาวธนูนะคะ จะเกิดตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ การแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะ ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งวันที่ไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลย แล้วก็การเปิดไพ่จะเป็นพลังงานโดยรวม ซึ่งอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องชมเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นเองนะคะ ลัคนาราศีชมได้ด้วยนะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตากับแม่หมอโดยตรงเลยนะคะ ID ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลย การดูดวงของแม่หมอนะคะ ก็จะดูวันเดือนปีเกิด แล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่องความคิดความรู้สึกของคนรักที่เข้ามาชอบเราได้ด้วยนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับเราบ้าง เขาคนนี้จะเป็นคนที่จริงใจกับเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าในจังหวะที่ในดวงชะตาคุณเจอกับเขาเป็นจังหวะ เราได้เจอเนื้อคู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ้าวนะคะ เป็นยังไงบ้าง สำหรับท่านที่โสดอยู่นะคะ ตอนนี้แลดูเหมือนกับว่าคุณ เสียใจกับคนที่ผ่านมาแล้ว ยังไม่ลืมเขา ยังคิดเสมอ เขายังมีอิทธิพลกับจิตใจคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้แลดูเหงาๆ เศร้าๆ ซึมๆ นะคะ ว้าเหว่ ขาดกำลังใจ นะ ช่วงนี้แลดูเหมือนกับว่าชาวธนูค่อนข้างที่จะมีอารมณ์แปรปรวนนะคะ เซนซิทีฟง่าย ร้องไห้บางครั้งนะคะ คุณก็อาจจะ เหมือนก็หวนกลับไปคิดถึงคนที่เป็นอดีต รักเก่าสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คิดวนๆ คิดซ้ำไปซ้ำมา ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย ไม่น่าเกิดเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียดาย หรือไม่ก็เสียใจอยู่ คุณไม่สามารถที่จะลืมรักเก่าได้ โอ้โห เห็นหน้าไพ่แล้วก็เนาะ ค่อนข้างที่จะแย่นะคะ ช่วงนี้ ในบางครั้งนะ คุณก็เหมือนจะ ฮึกเหิมหรือคิดได้ ในบางครั้งคุณก็จะเหมือนกับว่ามีกำลังใจที่จะ ลืมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นแค่ชั่วขณะชั่วแวบ พอตกกลางค่ำกลางคืนมา คุณก็กลับมาเศร้าอีกแล้ว ตอนที่อยู่กับเพื่อนอยู่กับคนอื่นนะคะ ก็ดีอยู่นะ ก็เหมือนกับว่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อไหร่ที่อยู่คนเดียวนั้นก็กลับไปเป็นอีกคนนึงซะงั้นนะ ชาวธนูพยายามหน่อยนะคะ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวของเราเอง ซึ่งแม่หมอก็มองว่าอีกไม่นานคุณจะดีขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่ามีไพ่ The World เกิดขึ้น ความทุกข์ ความเศร้า ความหมองหม่น อาการว้าเหว่ก็จะดีขึ้น แต่ขอให้คุณพยายามคิดอะไรที่ในแง่บวกด้วยนะคะ The Sun ความหวังสิ่งดีๆรอคุณอยู่ หรือไม่ก็เป็นการที่คุณคิดบวกนั่นแหละ ทำให้คุณ ปล่อยวางได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามพรหมลิขิตเขาขีดมาให้แล้วนะคะจักรวาลเขาขีดมาให้เป็นแบบนี้คนที่ไม่ใช่ก็ต้องจากไปเดี๋ยวเวลาก็จะจัดสรรสิ่งที่ใช่ให้เข้ามาไม่มีใครที่ทุกข์ไปตลอดไม่มีใครที่เสียใจไปตลอดนะคะชีวิตของเราจะเป็นวัฏจักรนะคะมีขึ้นก็มีลงมีทุกข์ก็ต้องมีสุขเข้ามาเพราะฉะนั้นนะคะ พยายาม ลุกขึ้นมานะคะ พยายามรู้ให้เท่าทันอารมณ์ ชีวิตของเราชีวิตมนุษย์เราก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ แล้วทีนี้นะคะสำหรับท่านที่ ไม่อยากจะมีความรักนะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อก็ไปโฟกัสที่การงานนะเพราะว่าตอนนี้เรื่องการงานของคุณนั้นกำลังที่จะดีขึ้น น่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการงานนะท่านที่สมัครงานก็จะได้ ท่านที่อยากจะยังไงล่ะ อยากจะย้ายงานนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะหรือว่าโปรเจกต์ที่คุณวางเอาไว้สิ่งที่คุณอยากจะทำต่อไปนี้นะคะคุณจะได้หยิบจับหรือว่าจะได้กลับมาทำ นะหรืออีกหนึ่งกรณีก็เป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะจะเป็นในลักษณะนั้นการงานสิ่งใหม่ๆนะคะโอกาสใหม่ๆซึ่งกำลังจะเข้ามา หลายๆท่านเลยนะคะก็เหมือนกับว่า กำลังอยู่ในช่วงของอาการเยียวยาจิตใจตัวเองรักษาบาดแผลนะคะรักษา หัวใจที่มันร้าวรานนะคะ ในบางครั้งนะคุณจะเป็นคนที่สวิงมากเลยอะ กลางคืนนี่เหงากลางวันนี่โอ้โหเหมือนจะเข้มแข็ง อย่าให้อยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวไม่ได้เลย นะ เหงาซะงั้น คนที่มองเข้ามานะคะแลดูเหมือนกับว่าคุณเข้มแข็งนะคุณไม่แสดงความรู้สึกให้คนอื่นได้รู้ เก่งมากนะสำหรับชาวธนูนะคะ เก่งกับการแสดงให้คนได้รู้ว่าเราเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วหัวใจค่อนข้างที่จะ อ่อนแอมากนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับท่าน ที่ทำงานอยู่ที่ทำงานของคุณดีกว่าเนาะ เพื่อนร่วมงานนะคะจะมีการใส่ร้ายป้ายสี จะมีการที่จะเหมือนกับว่า ชอบพูดในแง่ลบกับเราอะค่ะไม่ให้การสนับสนุนไม่พอขัดแข้งขัดขากันเองด้วย อันนี้ไม่โอเคนะคะสำหรับชาวธนูนะเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ โฟกัสแค่คนที่ดีกับเราอย่าเอาพลังงานลบๆมาซ้ำเติมเราอีกเลยนะคะตอนนี้ชาวธนูหลายๆท่านจะมีแรงกดดันค่อนข้างที่จะเยอะ คิดวนคิดซ้ำในเรื่องของเฮ้ยทำไมชีวิตเราต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลดแรงกดดันกับตัวเองด้วยนะคะ พยายามเอาชนะจิตใจตัวเอง พยายามที่จะลุกขึ้นมายืนหยัดได้ด้วยตัวเองด้วยนะ โฟกัสแค่การงานก็พอเนาะ เดี๋ยวคุณจะดีขึ้นนะคะ เพราะมีไพ่ The World เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ อะไรที่คุณหวัง อะไรที่คุณอยากจะให้เป็นแบบนั้น หรือว่าคุณกำลังทำใจ พยายามเยียวยาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะคะ คุณก็จะดีขึ้นตามนั้นเลย มีความสุขจากภายในหน่อยนะคะ ชาวธนู ความสุขเราสร้างได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครสร้างให้เรา ไม่ต้องเอาความสุขของเราไปฝากไว้ที่คนอื่น นะคะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน อยากไปไหนก็ไปเลยนะคะ ตอนนี้ หรือไม่ก็อยากจะคุยกับใครก็เปิดโอกาสให้คุยเลย เพราะว่าหลายท่านก็เหมือนกับว่าจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาอยู่นะคะ ให้ได้พูดคุยกับเราพอให้คลายเหงา พอมีเพื่อนคุยบ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ชัดเจนหรืออาจจะยังไม่ใช่ก็ตามนะคะ คุยกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ และดูเหมือนกับว่าคุณผิดหวังนะคะ กับคนที่คุณชอบ กับคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วย สถานะก็ชัดเจนไหม แม่หมอว่า ยังคลุมเครือกันอยู่นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ หรือว่าไม่อาจที่จะทำให้เราต้องเปิดเผยในเรื่องของสถานะได้ เรื่องนิสัยก็สำคัญอยู่นะคะช่วงนี้ และเขานะ คนที่คุณชอบเป็นยังไงบ้าง ทำไม คุณถึงไม่โอเคกับเขามากๆเลยนะคะ ท่านที่สถานะไม่ชัดเจนนะ เป็นยังไงนะคะ คุณเสียความรู้สึกกับเขา คุณรู้สึกว่า รักเขาข้างเดียวหรือเปล่าเนี่ย เขามีเรื่องปิดบังแอบแฝง คนนี้นะคะ ในลักษณะเหมือนกับว่าเขามีตัวเลือกค่อนข้างที่จะเยอะ เขาคุยหลายคนนี่นา เผื่อใจด้วยนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยหรือว่าสถานะไม่ชัดเจน เขาคนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเรา แค่เข้ามาได้พูดคุยกับเราเฉยๆ ยังไม่ใช่โอกาสที่ชาวธนูนะคะ จะเจอความรักที่จริงใจหรือว่าเจอเนื้อคู่ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เขาเหมือนหรือว่าคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีกำแพง มีเรื่องที่ปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้น แล้วก็เป็นเรื่องของผู้หญิงอีกคนนึงด้วย หรือว่าบุคคลอีกบุคคลนึงด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคนจากอดีตเขานั่นแหละ เป็นคนที่เขาเคยห่างกันมาแต่เขายังไม่ขาดจากกันนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้น แล้วก็มาคุยกับคุณ เขายังไม่ได้จริงจังกับคุณมากนะ ต้องขออนุญาตบอกแบบนี้ด้วย คุณอยู่ในช่วงของการคุยดูก่อน อยู่ในช้อยของเขาคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เราก็ด้วยนะ เราก็พยายามมองว่าเขาเป็นช้อยของเราด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าคุณ คาดหวังนะ คุณก็จะผิดหวังนะคะ เพราะว่าไพ่หลักของคุณเป็นไพ่แห่งการผิดหวังเกิดขึ้นนั่นเองในเรื่องของความรักนะคะ ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าคิดว่าเขาเป็นแค่เพื่อนเราก็จะสบายใจไง ก็หาใหม่ไปเรื่อยๆนี่แหละ จนกว่าจะเจอคนที่ถูกใจหรือว่าจะเจอจนกว่าจะเจอคนที่ดีกับเรานะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีคนมาชอบชาวธนูหรือเปล่า เอ๊ะ ยังไงก็ หนีไม่พ้นคนรักเก่านะคะ คุณรักคนเก่า คุณคิดถึงคนเก่า และในบางกรณีนั้น ก็ยังมีการได้เจอกันหรือได้คุยกัน ยังหวังเสมอกับคนเก่า ลืมเขาไม่ได้จริงๆ ไม่มีใครที่ถูกใจเรา หรือว่าไม่มีใครที่ทำให้เรารักได้เท่ากับคนเก่าเลย ลักษณะเหมือนคุณเต็มเปี่ยมคนเก่ามากเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะเอาความรู้สึกตัวเองออกมาได้เลย รอเขา มีชาวพฤษภนะคะ ชาวราศีธนู ราศีมีนนะคะ คนเก่าของคุณ ราศีกุมก็มาด้วยนะ ได้คุยกันนะ ได้เจอกัน เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งดีกว่า เป็นยังไงบ้างกับคนเก่า แค่ได้คุยกัน อาจจะติดต่อกันในเรื่องของงานนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังจะต้องอยู่ ในวัฏจักรชีวิตคุณอยู่นั่นแหละค่ะ อาจจะในบางท่านก็เป็นเรื่องครอบครัวเนาะ เรื่องภาระความรับผิดชอบก็มีด้วยนะคะ ที่จะทำให้ คนเก่านั้นยังวนเวียนอยู่กับคุณ รอเขานะคะ คุณอาจจะยังไงล่ะ มีลูกกับเขานะคะ หรือว่าเคยแต่งงานกันแล้วเขาทิ้งคุณไป แล้วคุณยังฟื้นไม่ได้อะค่ะ อยากจะให้เขากลับมารับผิดชอบเราบ้าง หรือว่ากลับมาเห็นแก่ลูกบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับบางท่านจะเป็นในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นขอไพ่ให้คำแนะนำกับพลังงานนี้หน่อยนะคะ เป็นยังไง จะดีขึ้นไหมสำหรับชาวธนูนะคะ โอ้ คือคุณจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองนะคะ ถ้าคุณมัวแต่ขังความรู้สึกอยู่แบบนี้นะคะ ถ้ามัวแต่ คิดวนๆคิดซ้ำๆเสียดายคนที่เป็นอดีต นะคะ ก็จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปต่อกับชีวิตของตัวเองได้ อะไรที่ไม่ใช่ก็จากไป มองถึง ข้างหน้าเลย อนาคต สิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนั่นคือโชคชะตา เขากำหนดมาแล้วว่าเราจะต้องเจอแบบนี้แบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะตั้งรับแบบไหน จะทำใจได้ไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความเข้มแข็งความอดทน อะไรไม่ใช่ก็ปล่อยนะคะ ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยตัวของเราเอง เราสร้างความสุขให้กับตัวเราเอง นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ยังไง แล้วทีนี้นะคะ สิ่งที่คุณมองไปข้างหน้าจะดีกับคุณไหม มองถึง ลูกก็ได้ หรือไม่ก็งานก็ได้นะคะ โฟกัสสิ่งที่จะให้ผลประโยชน์ที่ดีกับเราเท่านั้นเอง ใครที่ทำให้เรามีความสุข นะคะ แค่นั้นเองเลย ใครที่เป็นพลังงานด้านลบ นะคะ ก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปใส่ใจมาก ความทุกข์ความเศร้าความกลัวก็แลดูเหมือนกับว่าคุณสับสนหน่อยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าคุณลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ลุกขึ้นมา ยังไงล่ะ ด้วยศักยภาพของเราเองอะค่ะ ด้วยใจของเราเองเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเกิดขึ้น แล้วก็ดีด้วย แม่หมอมองว่าอย่างนั้น คนที่เป็นอดีตคุณจะหันหลังให้ คุณจะไม่มองเลย คุณจะรับสภาพกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็ มองในแง่บวกมากยิ่งขึ้น ทุกข์เศร้าเสียใจ คุณก็รู้นะ แต่คุณจะพยายามไม่จมอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้นานนะคะ ปล่อยมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ความเข้มแข็งจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะมีไพ่ strength เนาะ ไพ่แห่งการอดทน เข้มแข็ง หยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเอง จะไม่ให้ใครมาทำร้ายเราได้อีกแล้ว นะคะ เอาล่ะ ชาวธนูนะคะ ก็ประมาณนี้ หลายๆท่านก็จมอยู่กับอดีตนะคะ จนที่จะไปต่อกับอนาคตไม่ได้ กดดันตัวเองด้วยในบางท่านนะ ทั้งๆที่ในบางกรณีก็มีคนเข้ามาชอบ มาคุยกับคุณอยู่ แต่คุณนั้น ไม่เปิดใจก็มีด้วย คุยก็คุยไปงั้นๆนะคะ คุยกันแค่ให้เราแก้เหงาบ้าง ถามว่าจะเอามาเป็นแฟนไหม ไม่ ยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ เอาล่ะ ในเรื่องราวของคนโสดชาวธนูนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ ส่วนท่านใดอยากจะดูดวงกับแม่หมอโดยตรงก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ID ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ